สามารถเปลี่ยนทัศนคติคนรุ่นใหม่ได้จริงๆค่ะ
ทำให้เรามียอดขายและรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
สามารถปิดยอดขายได้ที่ 500,000 บาทค่ะ
เราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวของเราเองได้เลย
ผมจะต้องเป็นผู้จัดการเขตให้ได้
ประทับใจมากว่าศรีไทยซุปเปอร์แวร์มีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้เชียวหรือ
เดินทางยังต้องมีเข็มทิศเดินชีวิตไม่มีเข็มทิศไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น การอบรมครั้งนี้เรากำลังบอกหุ้นส่วนธุรกิจว่า ถ้าท่านต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจศรีไทยซุปเปอร์แวร์ท่านควรคิดยังไง ควรมีวิธีการในการสร้างธุรกิจแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะบอกท่านว่าหนทางสู่ความสำเร็จนั้น มันมีวิธี
เป็นปัญหาของดิฉันมากเลยค่ะ ดิฉันเนี่ย ชวนให้ลูกสาวเนี่ย ซึ่งจบปริญญาตรีเนี่ยเข้ามาทำ ซุปเปอร์แวร์ direct sale พยายามหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จก็เลยชวนลูกสาวเข้าโครงการ BOO แต่พอเขาผ่านโครงการ BOO น่าแปลกมากเลย เขารับทันทีเลยว่า แม่หนูจะรับช่วงต่อจากแม่ ดิฉันยอมรับเลยค่ะว่าหลักสูตร BOO นี่สามารถเปลี่ยนทัศนคติคนรุ่นใหม่ได้จริงๆค่ะ
BOO เป็นหลักสูตรหนึ่งที่เราออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่เข้าอบรมนั้นเข้าใจได้ง่าย และมีมุมมองที่เปลี่ยนไป สามารถปรับแนวคิดให้ตรงกับธุรกิจที่เป็นอยู่ในยุคปัจจุบัน และสามารถที่จะนำเอาเป็นแบบอย่างในการไปปฏิบัติเอง และสร้างทีมงานให้เกิดความแข็งแกร่ง มีความเป็นผู้นำมากขึ้น เข้าใจพื้นฐานในธุรกิจในยุคปัจจุบันมากขึ้น
ตอนแรกยอมรับค่ะว่ารู้สึกกลัวและไม่มีความมั่นใจ พูดไม่ค่อยเก่ง แต่พอหลังจากที่ได้เข้าอบรมในหลักสูตร BOO แล้วทำให้เข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์และแผนการขายที่ง่ายต่อการเข้าใจ ส่งผลให้สามารถปิดยอดขายได้ที่ 300,000 บาท และคาดหวังไว้ว่าในอนาคต จะสามารถปิดยอดขายได้ที่ 500,000 บาทค่ะ
แรก ๆ ไม่ได้คิดจริงจังค่ะ แต่พอเข้าอบรมหลักสูตร BOO ทำให้เรามองเห็นภาพของแผนธุรกิจและแผนรายได้ที่ชัดเจน ทำให้เรามั่นใจว่าธุรกิจซุปเปอร์แวร์ Direct Sale เราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวของเราเองได้เลย และสามารถที่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับตัวเราเองและครอบครัวได้อย่างแน่นอนค่ะ
เพียงแค่ท่านพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ในวิธีการสู่ความสำเร็จท่านก็จะประสบความสำเร็จนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง BOO
เมื่อโอกาสที่ดีมีมาถึง จงคำนึงไขว่คว้าหาเหตุผล จงคิดพิจารณาให้แยบยล เหตุและผลที่ทำในวันนี้ดีอย่างไร เดือนที่ผ่านมานี้ยอดรายได้ของวอลลุ่มทั้งหมด ประมาณ แสนกว่า ในสิ้นปีนี้ ผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะต้องเป็นผู้จัดการเขตให้ได้สิ้นปี 54 และจะสร้างวอลลุ่มตรงนี้อย่างต่ำ 500,000 ขึ้นไป
ค่ะที่มาครั้งแรกเพราะเกรงใจนะคะ เพราะว่า ตัวเองไม่สบายอยู่และอย่างทางบ้านก็น้ำท่วม แต่ก็ยังมาอบรมหลักสูตร BOO อยู่ค่ะ คิดว่าคุ้มนะคะ จากที่เราฝ่าความลำบากมา พออบรมหลักสูตร BOO แล้วทำให้เราเข้าใจผลิตภัณฑ์มากขึ้น สามารถโต้แย้งข้อเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์เมลามีนจากมาเลเซียได้ ซึ่งพบว่าของเรามีคุณภาพดีกว่าทำให้เรามียอดขายและรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงถึงจะมีเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยผ่อนแรงให้บุคคลรุ่นใหม่ ที่เข้ามาสู่สังคมในธุรกิจนี้มีโอกาสได้ฝึกฝนตนเอง มาเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเอง ในการที่จะ ทำธุรกิจนี้ประสบผลสำเร็จ
จะมีสิ่งหนึ่ง ที่สามารถทำให้ฉันเนี่ยดำเนินและก็สานต่อโครงการ BOO ได้คือความเชื่อใจ เชื่อใจในคณะผู้บริหารของศรีไทยซุปเปอร์แวร์ ดังนั้นแล้วดิฉันจึงได้เชิญชวนคนที่อยู่ภายใต้องค์กรเข้ามาเรียนรู้โครงการ BOO ตกใจแล้วประหลาดใจมากเขาขอบคุณด้วยสายตาของเขาว่าเขารู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็ประทับใจมากว่าศรีไทยซุปเปอร์แวร์มีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้เชียวหรือ BOO มีเสน่ห์อยู่ตรงไหน และก็ได้คำตอบอย่างชัดเจนว่าจุดเริ่มต้นคือความเป็นผู้ให้ ให้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์จริงๆ ของคณะผู้บริหารของศรีไทยซุปเปอร์แวร์
หลายๆ คนเริ่มต้นจากชีวิตของคนที่ต้องการตั้งเป้าหมาย โดยยังไม่มีทิศทางของตนเอง แต่วันนี้หลายๆ คนประสบความสำเร็จ